เฮ้ย ไปแล้วค่ะนู้น
กำลังกลับลำมาลูก
ฮะ
กำลังกลับลำมา
เอาไม่ยังกลับลำมา
ครับ
ก็เป็นคนเขาตบมือล่ะ เขาเป็นคนเขาตบมือล่ะ อ่ะ
ครับ
ของเขาเป็นคนเขาตบมือล่ะ
เขาชอบใจครับ เขาชอบใจเขาก็เลยตบมือ
เอาแล้วมันหันหลังมาน่ะ
ครับ
มันหันให้คนดูเหรอ
ครับผม นู่น เอ้าคือว่าแตกก็เสีย
มันนั่นใส่โค้มพร้อมเอาใส่ ใส่หล่มก็หล่มนะ จะเก่งไป